โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับโหห่างหายกันไปพักใหญ่เลยนะครับ กับการถ่ายไลฟ์ที่ร้านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำงูกันนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับ หลายๆคนถามเข้ามาในในไลน์ผมนะครับ ว่าเมื่อไหร่พี่ตุลจะลงคลิปอัปเดตของที่ร้านอีก ก็ตอนนี้ตัดคลิปหลายอย่างเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่างูที่ร้านมีอะไรบ้างนะจ๊ะอ่าไล่ไปเลยไล่ไปเลยโอเค ตอนนี้ตรงป้ายแดงนี่ติดจองแล้วนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ ถ้าสังเกตจากคลิปเก่าๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไล่ดูเลยดีกว่า ว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจมาก ผมจะพูดเฉพาะตัวน่าสนใจนะ เพราะว่า normal pastel เนี่ยมันรู้อยู่แล้วแหละ มีตลอดแต่แต่ normal เหลือตัวเดียวนะ normal เหลือตัวเดียวอ่าแล้วก็จะมี normal het pied ไหนๆก็พูดแล้ว normal het pied นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับผมราคาอยู่ สี่พัน บาทนะครับ het pied ร้อยนะครับ ซื้อจากร้านบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ การันตี het pied นะครับ ถ้า สอง ปีออกลูกมาแล้วดันไม่ไม่ใช่ pied เลย หรือว่าแบบไม่ใช่เลยไม่ใช่ het pied อะไรนะครับ เอามาคืนได้เลยนะครับ แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้ราคาแบบ สี่ห้า เท่าของราคางูที่ซื้อไปเลยดีกว่าอ่ะให้เป็นหมื่นอ่ะเอาดีกว่า ซื้องูไป สี่พัน กลับมามีปัญหาให้เป็นหมื่นโอเคนะครับผมแต่การันตีนะครับ het pied ร้อยนะครับโอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ผม กำลังจะพูดถึงตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้คือ Killer Bee Fire All Vanilla นี่นะจ๊ะ เป็นไง สวยงามตามท้องเรื่องเห็นไหมครับ อันนี้คือ Killer Bee Fire All Vanilla นะครับทำไมมันต้องเป็น All Vanilla คือ Fire กับ Vanilla เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับ มันเป็นยีนแบบอยู่ในแพลตินัมเดียวกันนะครับ แล้วเวลามันจ่ายลูกออกมาอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกว่ามันเป็น Fire หรือว่า Vanilla นะครับ มันก็เลยต้องเป็น Fire All Vanilla ไว้ ก็คือเอาไปลุ้นเองว่าจะเป็น Fire ก็ได้จะเป็นวานิลาก็ก็ได้อะไรเงี้ยครับ อ่าแต่มีแน่ๆ ไม่ Fire ก็วานิลาใช่ครับ ก็ Killer Bee มาจาก Super Pastel Spider นะครับ เท่ากับตัวเนี้ยมันมียีน Super Pastel Spider แล้วก็ Fire หรือว่าวานิลาก็ได้นะจ๊ะ อ่า ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่ ที่จริงตัวนี้มีจัดโปรนะ จัดโปรตอน สิบ สิบ ไปหมื่นหนึ่งแต่ไม่มีคนเอาโห ดันไปเลือกตัวอื่นกัน น่าเสียดาย ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ สวยสวยสวยอ่ะ แล้วไซส์ดีนะ ตัวต่อไปพูม่านะครับพูม่าคือ Spark กับ วาย บี นะครับ นี่พูม่าเป็นเส้นหลังยาวๆแบบนี้ อ่า เหมือนจะมีคนมาจีบแล้วนะครับ ตัวนี้ เหมือนจะมีคนมาจีบ แต่ว่าเดี๋ยวเราลงให้ดูก่อนนะครับ เผื่อใครสนใจนะจ๊ะ นี่เป็นเส้นหลังยาวๆแบบนี้ อ้าว ไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับพูม่าโอเค ไอ้พูม่าอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าแบบคนทำสายนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ น้อยอยู่ แต่ว่าลายเขาสีเขาโคตรสวยเลยนะสำหรับผมอะผมว่ามันโคตรเท่เลย อ่ะตัวต่อไป pied ตัวเมีย pied ตัวเมียที่จริงตอนนี้เรามีเยอะมาก แต่ว่าขายไปเยอะเช่นกัน เท่ากับว่าตอนนี้เหลือตัวเดียวนะฮะ เหลือตัวเดียวเลย แต่เป็นการวางจังหวะลายที่ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับผม เป็นประมาณแบบ medium กึ่งกึ่ง low นะครับ ตัวนี้ พายเมียตัวนี้นี่นะครับ สีส้มดี สีดี สีอะไรโอเคเลยนะครับ เป็นตัวเมียด้วยนะครับ ราคาตอนนี้ก็เท่ากับปีที่แล้วเลยครับ ผมขายอยู่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน ถ้วน ราคาคุยกันได้นะครับสำหรับพายครับ อ่า ใครจะจองใครจะอะไรก็ว่ากันได้เลยนะจ๊ะ มีพายนะครับ ตัวต่อไป บี บี นะครับ Bumblebee งูที่สีโอเค ในราคาที่ไม่สูงมากแล้วลูกค้าจะได้สองยีนด้วย ตัวนี้คือ Spider Pastel มามันคือ Bumblebee Spider ผสม Pastel นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ราคา หกพัน บาท ถูกมาก คือเป็นงูในราคา rate แบบว่าไม่เกินไม่เกิน ไม่เกินหมื่นดีกว่า ประมาณเลยครึ่งหมื่นมานิดนึง ไม่เกินหมื่นนะครับกำลังเป็นราคากลางๆสำหรับใครที่อยากลอกเลยเรื่อยไม่ใช่ ใครที่อยากเริ่มเลี้ยงนะครับ โอ้โห วันนี้ วันนี้ลิ้นพันมาก ใครที่อยากเริ่มเลี้ยงนะครับผมก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามี albino นะครับ albino อยู่สองตัว ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม นี่ albino สีสวยๆนะครับ สีดีนะ ดูดิ โอ้โห มันขึ้นกล้องมากเลยนะครับ ตัวนี้ สีสวย สีสวย albino albino ตอนนี้มีแต่สีสวยๆนะครับผมขาวตาแดง เป็นขาวเหลืองตาแดงนะครับ albino นะครับขาวเหลืองตาแดง ตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัว ที่จริงตัวเมียมาหลายตัว แต่ว่าตัวเมียจะเป็นตัวที่นิยมหน่อย ขายดีนะครับตอนนี้ก็จะเหลือตัวเดียวเลยนี่นะครับโหดูสี โอ้ใครหา albino อยู่ผมว่า อันนี้หวานเลยนะครับ น่ารักน่ารักเนี่ยครับหวานหวานกำลังดีอ่ะอันนี้ตัวเมียนะครับ นี่คือตัวเมีย ไอ้เจ้าสองตัวนี้เป็นตัวผู้ เท่ากับว่าเหลืออยู่แค่สามตัวสุดท้ายนะครับนะตอนนี้นะ อ่า จี เอช ไอ Fire ตัวนี้อยู่มานานมาก อ่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้ผมเซลเลยแล้วกัน ตัวนี้เหลือ หมื่นหนึ่งพัน ถ้วน ตัวนี้เหลือ หมื่นหนึ่งพัน ถ้วนพอนะครับ จี เอช ไอ Fire จากราคาเปิดอยู่ หมื่นสามพัน นะครับ โห สีดีนะเนี่ย ที่จริงคือมันไปพัฒนาอะไรต่อได้เยอะมากเลยครับ ไฟก็เอาไปทำพวก Disco Fire Super Fire ได้ ส่วน จี เอช ไอ ก็เป็นสายดำไป ไปใส่โมใส่อะไรก็ ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วครับ ตัวนี้ดีเลย อ่า ตัวต่อไปเป็นอะไรดี เป็นอะไรดี Banana Woma ก็ได้ครับ อ่า Banana Woma หวานหวานหน่อยนะครับ Banana Woma นี่ น่ารัก น่ารักเลย เป็นไง แบ๊วๆนะครับ ตัวนี้จะไปใกล้เคียงกับ Banana Spider นะครับ แต่จะเป็นคนละยีน แต่ว่ายีน Woma กับ Spider ก็ไม่แนะนำให้เอามาผสมกันนะ มันก็อาจจะเกิดลูกที่พิการหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ โอเค นี่ อ่า ส่วนเจ้านี่เป็น Banana Spider Banana Spider Spider ของเรามีสองตัวนะครับ มีเจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้ สีเจ้าตัว ไอตัวนี้จะอ่อนกว่านะครับ นี่ถ้าสังเกตดีๆ อ่า ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยจะเข้มกว่า นี่เห็นไหมครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ อ่า ตัวต่อไป ตัวเมียที่น่าสนใจตอนนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าสนใจมาก เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ อุ่นๆจากเตานะครับ วันนี้เลยนะครับ วันที่ถ่ายคลิปนี้เลยนะครับ Lesser Spider นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวเมีย ดูสีครับ หืม เห็นไหม สวยมาก แล้วประเด็นคือมันเป็นตัวที่เอาไว้ทำงูขาวณเวลานี้คือมีแต่คนตามหานะครับ Butter Lesser Mojave ตัวเมียนี่ขอให้เป็นตัวเมียเถอะ แล้วเจ้าตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยนะครับ แล้วก็มีสองยีนให้ด้วย เป็น Lesser Spider นะครับ หรือว่า Lesser Bee นะครับ สวยมากๆอ่ะดูดิ โอ้โห ราคาอยู่ หมื่นสองพัน บาทนะครับผม อ่า ตอนนี้เพิ่งมาสวยมากสวยมาก ใครหารีบทักมาเลยนะ ตัวนี้ผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอน แวบแวบปิวแน่นอนนะครับผม อ่า แล้วก็ ตัวที่ masterpiece ในตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ คือเจ้าตัวนี้ pied นะครับ เป็น pied ไซส์ใหญ่ตัวผู้ไซส์ผสมนะครับ นี่เป็นไง สวยไหมมีดุดมีไม่ใช่ มี dot ด้วยนะครับ ตัวนี้มี dot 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 ด้วยนะครับ เป็น pied นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ผสมนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มี dot ขึ้นนี่กลางตัวนะครับ เหมือนเป็นรูปหัวใจได้เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่สี่จุดนะครับ pied white ไซส์ผสมนะครับ สวยมาก ตัวนี้ราคาอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ ถ้ามาจากคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ในช่วงแบบอ่าผมที่จริงมันทำโปรสิบวันที่สิบเดือนสิบไว้ แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันไม่ทันแล้วอ่าเพราะว่า ไอโปรวันนั้นนะมันเลยมาแล้ว แต่ว่าผมก็ลดราคาให้เท่ากับโปรนะครับ ถ้ามาจากในคลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้เหลือแค่ สามหมื่นถ้วน สามหมื่นถ้วนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สามหมื่นถ้วน กติกาคือทักมาบอกแล้วพูดว่ามาจากคลิปนะครับ มาจากคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ไม่ไม่ใช่แบบถ้าไม่ทักมาบอกเราก็จะขาย สามหมื่นห้าพัน นะ เพราะว่าทีมงานก็จะไม่รู้นะครับ แต่ต้องทักมาบอกก่อนเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า เป็นไงบ้างครับ วันนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้อ่ะมี pin cinnamon อีกอ่าเผื่อเอาไปอยากใครอยากไปทำสายแบบ black pastel cinnamon สายดำเขาคาบอยู่พอดีเลย เขาคาบตาขุ่นตัวขุ่นเลย โอเค ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแบบพาสเทลตัวเมียทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้สีค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหม สีสวยนะตัวนี้ ตัวนี้อยู่ สี่พันแปดร้อย นะครับ พวกนี้ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ครั้งที่แล้วน่าจะเห็นแล้ว Spider Enchimo นะครับ ยังอยู่ยังอยู่นะครับผม ส่วนฝั่งนี้คือตัวที่ติดจองใหม่ๆนะครับ อ่าข้างบนก็ติดจอง ส่วนที่ติดจองส่วนมากจะเป็น pied ช่วงนี้ pied ผมจะขายดีมากนะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เอาง่ายๆแค่นี้แหละ ไม่ตัดด้วย ตัดแบบน้อยๆเลย เพราะว่า <laughs> อันนี้คือเป็นการอัปเดตเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้ารีบตัดใช้เวลาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับ บางตัวมันจะถูกขายก่อนนะครับ เป็นว่าใครสนใจนะครับ ทักมาเลยนะครับ ที่เดิมเลยนี่เนี่ยครับ ในไลน์ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เป็น คิว อาร์ code นะครับ ลูกค้าก็สแกนไลน์นะครับ แล้วก็ทักหาตุนได้โดยตรงเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกสแกนนะครับ ข้างล่างวิดีโอนะครับ ผมได้ทำเป็นลิงก์ไว้แล้วนะครับ ลูกค้าก็กดเข้าไปมันก็จะเชื่อมไปในไลน์ของบ้านสัตว์ประหลาดเลยนะครับ แล้วลูกค้าก็กดเข้ามาคุยกับผมได้โดยตรงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วร้านอยู่ที่ไหน อ่า อย่าลืมนะครับ จตุจักรพลาซ่าโซน D ซอยสิบ ห้อง ดี ห้าสิบสี่ นะครับ เปิดทุกวันนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น ถ้าวันธรรมดาแนะนำมาสักช่วงบ่ายๆนะครับกำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้ามาเย็นๆอ่ะบางทีบางทีผมก็แบบง่วงนอนอะไรเงี้ย อยากกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็อาจจะอาจจะไม่ได้อยู่นะครับผมอาจจะถ้ามาบ่ายๆเนี่ยเจอผมแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เข้ามาดูได้ตลอดเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับ อุปกรณ์การเลี้ยงต่างๆ นานาวิธีการเลี้ยงเบื้องต้นทุกอย่างนะครับ จนยัน expert เลยนะครับ แบบอยากผสมนู่นนี่นั่น ติดต่อที่ผมได้หมดเลยนะครับ เป็น one stop service นะครับ สามารถถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนมากก็เป็นผมเนี่ยแหละครับ นอนดึกนะครับ โอ้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คลิปหน้าผมจะพาไปไหนหรือว่าจะทำอะไรนะครับ ไว้เจอกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย